ปัจจุบันนะครับการใช้รากฟันเทียมเนี่ยก็ได้รับความนิยมกันอย่างแพร่หลายนะครับ เนื่องจากว่ามีประสิทธิภาพที่ดีทั้งในแง่ของการใช้งาน และก็ในแง่ของความสวยงาม ซึ่งการใช้รากฟันเทียมนั้นมีข้อดีหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อที่หนึ่งนะครับการบดเคี้ยว การบดเคี้ยวของรากฟันเทียมเนี่ยจะใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติเลย เนื่องจากว่ามันจะเป็นการฝังไทเทเนียมลงไปที่กระดูกนะครับทำให้แรงลงไปหากระดูกโดยตรงนะครับ ซึ่ง ความรู้สึกแล้วก็ประสิทธิภาพในการเคี้ยวของคนไข้เนี่ย จะเหมือนจนจนพูดได้ว่าเหมือนกับฟันฟันธรรมชาติเลยนะครับ
การฝังรากฟันเทียมทำให้ผมมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ดีดีอย่างมากๆเลย
แล้วพอทำฟันเทียมแล้วท้องไม่อืดรากฟันเทียมมันเคี้ยวละเอียดเคี้ยวเหมือนฟันจริงเลยอ่ะเหมือนฟันของเราแท้ๆเลยนะคะ
ก็ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงพะวงว่าฟันมันฟันปลอมมันจะหลุดเข้าคอหรือว่าฟันปลอมมันจะหลุดออกมาโชว์ตอนต่อหน้าเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับ
ดีค่ะ ก็ใช้งานได้ปกติ คือ ไม่รู้สึกเลยว่าเรามี ของปลอมอยู่ในปาก อะไรอย่างนั้นดีกว่า คือได้ใช้งานได้ได้ดีเหมือนกับฟันแท้ของเราเลยค่ะ
หนึ่งเดือนที่ที่ใส่รากฟันเทียมไปแล้วเนี่ยก็เคี้ยวแบบนี่มันโอเคมากเลยค่ะมันเหมือน เหมือนฟันจริงๆของเราเลยอะว่างั้นเถอะ
โอ้ผมประหลาดใจมากคือมีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนฟันจริงเลย ไม่ไม่มีความรู้สึกว่าเรามีฟันปลอมเลยพูดง่ายๆ
ดีค่ะ คือลืมไปเลยว่านี่คือฟันปลอม <chuckles>